いっちゃん。
นั่นไงอะไรอะไร
ウィングマン持ってんしょ？
ไม่มี ไม่มี
いっちゃん、ウィングマン持ってんしょ？
ไม่ ไม่มี เอาวิงแมวไหม เอาวิงแมวไหมพอเปอร์
はい。
เอาวิงแมวไหม
だって。
เอาวิงแมวไหม
あわわわわわわわ。なんて？
わかる今、私が言ったの。
わかんない。
เอาวิงแมวไหม
もうい。
เอาตังไหม เอาตังไหม
あおあお。
แม่งเอ้ยถามเอาวิงแมวไหม ไม่เข้าใจทำว่าถามแบบว่าถามว่าเอาตังไหมแม่งเอาตอบเอา มันจำเป็นประโยคนี่หว่า มันไม่ได้จำเป็นแบบ ไม่จำเป็นมันจำเป็นประโยคอะจำแบบเก็ตว่าอารมณ์เหมือนแบบ ฉันไปกินข้าว มันจำแค่คำว่าจำแค่ pattern ว่าฉันไปกินข้าว แต่มันแต่เราแต่ถ้าสมมติเราพูดแค่คำว่ากินข้าวหรือว่าไปกินอย่างเดียว มันฟังไม่ออก ไม่จำเป็น pattern เลยเว้ย
We
No.
are, we are, fuck you. We are, we are, fuck you. ドドダドダダダダダドドダダダダダダダ。